เธอ เรื่องคุยกัน เรื่องที่ฉันและเธอรู้ เอาเป็นว่าฉันพูดก่อนแล้วกัน วันนี้แค่ฉันมองตาเธอก็รู้ ว่าหัวใจของเธอยังไม่เคยเป็นเลย ถ้างั้นคนที่เลิกกันไป จะกลับมาพบกันอีกได้ไหม
ทำไมวันนี้ดูเงียบเหงาซึมไปหน่อย พวกสองขอช่วยกันร้องหน่อย
ตอนนี้ก็มันเสียเวลาพอแล้วทั้งที่หัวใจเราก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่ว่านานแค่ไหนก็เหมือนเดิมอยู่เลย ถ้างั้นคนที่เลิกกันไป จะกลับมาพบกันอีกได้ไหมฉันว่าถึงเวลากลับมาคบกันเถอะเพราะตอนนั้นที่เลิกกันไป เรานั้นยังรักกันอยู่ใช่ไหมฉันว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง กลับมาคบกันเถอะ คบกันอีกแล้ว อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me หน้าตาอาจจะดูน่ารักแต่หัวใจฉันบางทีก็ใจร้ายชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหมหยุดเอาไว้เก็บเอาไว้มันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้โอเค ร้อนร้อนจะไม่ดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่ามาเล่นกับไฟ เรื่องราวที่ไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เข้ามาเล่นกับใจแบบนี้ต้องไม่เอา Bye boy Bye boy yeah. โทษที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้คำว่าเหงา คำว่าว่างเปล่าก็ไม่รู้สะกดยังไง ฉันเกิดหัวใจ เธอเป็นของฉัน เธอรู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่คืออะไรที่ฉันต้องการ วันนี้จะมันไกลไกลพรุ่งนี้เป็นใครกัน ใจที่มันเสียใจในพี่ใจจะเป็นธรรมดาเหมือนวาเลนไทน์ ใจเล็กๆที่มันเป็นธรรมดาแต่เป็นธรรมดาที่ห่วงกันทุกเวลา เธอรู้ดีแค่ไหนในทุกเช้าและตอนฝันร้ายมีสักคนหนึ่งตื่นมาเจอ เมื่อมองคนนั้นในห้องคนเดียวมาทำไม ถึงวันนี้เราต้องเจอกันใหม่ รอเธอมา forever ให้เธอมาเจอหน้ากัน เธอฉันมีแค่เธอในใจรู้ไหมในใจฉันยังคง เธอ รอเธออยู่ตรงนี้รอวันที่ดีเธออยู่ตรงที่ใกล้ๆเธอเดินข้างๆ รอเธอกับเธอ รอเธอมา together
และขอเสียงปรบมือให้กับบิวกิ้นและพีพีค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์ทุกท่านของเราด้วยค่ะ น่ารักมากขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ และอีกครั้งค่ะท่านผู้มีเกียรติคะขอเสียงปรบมือให้กับบิวกิ้นและพีพี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับผมราชพฤกษ์ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆ
สวัสดีทุกคนนะครับพีพีนะครับ ก็สวัสดีทุกคนตรงนี้ด้วยแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ตรงนี้ด้วยนะครับผม
น่ารักเป็นทางการเป็นการเป็นงานที่สุดนะคะ พี่สวยไหมวันนี้
สุดๆ
มาก
บ้า
สวยมาก
พีพีมันมากไป
ขอเสียงให้พี่โอปอหน่อยครับ
ซึ่งพัก3 นาทีที่ผ่านไปเมื่อกี้ไม่ได้จำเป็นเลย แต่เราก็ทำพร้อมนะคะ พร้อมนะลูกคำแรก ถ้าพี่ปอพูดบิวกิ้นกับพีพีต้องทำท่านั้นให้คนรู้สึกว่ามันคือท่านั้นจริงๆ ถ้าพร้อมแล้วคำแรกที่เหมาะกับพีพีและบิวกิ้นคือ eat ค่ะ eat eat e a t e ดูออกไหม อะไรน่ะ อ๋อ เป็นขนมไทย ให้ผ่านไหมคำนี้ ผ่านเนาะ
อ่า
นี่คนนี้บอกไม่ผ่านใจร้ายมากเลยมาทำอีทให้ดูสิ
ผ่าน
เข้ามาเลย
eat ครับเมื่อกี้ถือว่าทำได้ดีตีโจทย์ได้แต่ ถ้า eat ขอถามว่ารู้จักกันมานานแล้ว ต้องรู้แน่เลยว่าอีกฝ่ายชอบกินอะไร
อ่า
บิวกิ้นพีพีเขาชอบกินอะไรคะ
พีพีก็จะชอบกิน อะไรง่ายๆ
เช่น
แต่ก็มักจะไม่ง่ายอะไรเงี้ยครับ
มันมีคำตัดพ้อในนั้นเหมือนกันเนาะเหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายเช่นอะไรบ้างอะ
ใช่ เหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย
แบบกินอะไรก็ได้ไง
บิวกิ้น คำว่าอะไรก็ได้โหดมาก
<laughs>
อะไรก็ได้คือมันโหดมากจริงๆเขา
กะเพราพี่ชอบกินกะเพรามาก แต่ต้องเป็นกะเพราที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คือไม่ใส่นั่นไม่ใส่นี่ใส่นั่นน้อยใส่นี้หน่อย
อ่า ใช่
นิดนึงนิด
นิด
นิดนึง
นึง
นึง
นิดนึง
พีพีบิวกิ้นเขาชอบกินอะไรคะ
บิวกิ้นเหรอครับ เขาชอบกินกาแฟ
อ่า
ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่แล้วเขาก็รู้กันสองคนด้วยไงคือต่อให้เราถามไปเขาตอบผิดถามว่าเรารู้ไหม
ใช่ ไม่รู้
ไม่ งั้นเราข้อแรกให้ผ่านไหมคะผ่านข้อ2โจทย์จะท้าทายมากกว่าคำว่า eat คำที่สองคือ shop it's like a shopping ทำท่าไงดีนะ shop เป็นลูกคุณ นางชี้
ประมาณนี่หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ใส่ถุงนี่อีกหนึ่ง
อืม
ลูกคุณหนึ่งแล้วเวลาบิวกิ้นซื้อทำยังไงนะคะ
ไม่มีตังค์
ฉันไม่เชื่อเธอต้องหยิบการ์ดออกมาแล้วรูดได้หมด
อ่า
แล้วข้างๆเป็นพีพีที่ชี้ว่าเอานั่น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  แล้วก็หยิบ
อ่า
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงเลยนะคะ
<laughs>
คำนี้ให้ผ่านไหมคะ
ไม่ผ่านอีกแล้วคนนี้บอกไม่ผ่านอีกแล้ว
ไม่ผ่านทุกข้อเลยสองคนเนี้ย
ใจเธอมันเหี้ยมโหดนะ ตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วมีของขวัญที่อยากซื้ออะไรในปีใหม่บ้างเอาของตัวเองบ้างบิวกิ้น ผมอยากได้อะไร
ซื้อให้เหรอครับหรือซื้อให้ตัวเอง
ซื้อให้ตัวเอง
ซื้อให้ตัวเองเหรอครับ ก็อยากปีนี้อยากดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะดูเป็นพวกอาหารเสริมบำรุงสมองอะไรเงี้ย
เราก็ต้องให้เขา
อ่า
ถูกต้อง
tie-in tie-in
ครับ
tie-in
เฮ้ยผมเปล่านะผมพูดจริง
แต่ เพราะไม่มีอะไรดีเท่ากับสุขภาพที่ดีของเรา
ๆใช่สุขภาพที่ดีครับผม
ถูกต้องพี่พีล่ะคะ
ซื้ออะไรเหรอครับ
ให้ตัวเองปีใหม่นี้
เราซื้อทุกวันอยู่แล้ว
เมื่อกี้คือข่มหรือเปล่านะ
ไม่เราซื้อนู่นซื้อนี่ประจำแต่ว่าถ้าให้อะไรให้ตัวเองก็เนี่ยเหมือนกันก็คือให้เวลากับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ โอ้ย
หาเวลาไปพักผ่อนอย่างนี้ครับผม
อ
เป็นการให้อะไรตัวเอง
ื ม
ใช่เป็นการให้อะไรเล่นกับไฟ
นะคะ play บิวกิ้นเขาเล่นกับไฟแล้วเขาไฟบอยแล้ว
ร้อนจะไม่ดี อ่า
ปอขอกรี๊ดเพราะอะไรรู้ไหมเขาร้องสดจริงๆนะ
อืม
แล้วเวลาไปงานแล้วเขาร้องสดกันอย่างเงี้ยขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินมืออาชีพ ไม่มี backing track ไม่ร้องจริงๆออกมาอย่างเพื่อทุกคนจริง happy ฝั่งข้างบนบอกไม่เห็นข้างบนบอกไม่เห็นขอ happy หน่อย happy
เจอทุกคนก็ happy อยู่แล้วไง
อ่า
ใช่ถ้าถามว่าความสุขในช่วงนี้ของพีพีบิวกิ้นคืออะไรคะ
ก็ได้มาทำงานก็ดีใจแล้วครับ <laughs> จริงๆแล้วได้มีงานทุกคนแบบช่วงนี้ก็ได้มาเจอทุกคนก็ดีใจได้แบบไปเจอทีมงานเจออะไรเงี้ยเจอพี่โอปอลไงเจอท่านผู้ว่าก็ดีใจครับผม
ว้า เกลียดการเป็นงานใน volume นี้มากๆก็คือทำท่า love
เหรอ <laughs>
love ไงมองพี่ทำไมอย่ามองพี่ love
อ่า
นี่ love love
love love
อันนี้แบบรักเบา
บนนั้นไม่เห็นบนนั้นไม่เห็น
ครับ
love อะไรนะคะ ขอ love ใหญ่ๆได้ไหมคะ
เวอร์มากเวอร์มาก
บ้าบ้า ข้างหลังไม่เห็นเหรอคะ ไม่เห็นโอเค งั้นโบ้ใหม่แล้วแหละข้างหลังไม่เห็น
ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวไปดูใน Twitter แล้วกัน
อ๋อค่ะพี่ชาติตัดสินการพูดออกใหม่ ตอนนี้เมื่อสักครู่กล้องรัวมากอย่าลืมติดแฮชแท็กแฮชแท็กเราคืออะไรคะ โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ X B K P P ข้างหลังเห็นแล้วเนาะชุบชูใจ เมื่อกี้เราก็อยากจะดื่มด่ำกับ moment เมื่อกี้จนพี่ชาติมาเรียก เอาข้างบนงั้นขออีกครั้งหนึ่งหัวใจใหญ่ๆให้กับแฟนๆที่นี่เนาะ Love และนี่คือบิวกิ้นพีพีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิดว่าความรักในตอนนี้เลยนะครับที่
กึกกักกึกกักกึกกัก
อยากจะมอบให้ที่สุดเลยนะก็คงจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก
ค่ะ
เอ้ยยังไม่ตอบเลย โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ครับผม เรามา Eat Shop Play ด้วยกันแล้วเราก็มีความสุขมีความรักด้วยกันครับ
เก่งมาก
เก่งไหม ขอบคุณมากพีพีเก่งเหมือนกัน
แฟนคลับเชียร์มากเชียร์ พีพีละลูก
พูดสโลแกนเลยละกัน Eat Shop Play นะครับผมครบจบทุกสไตล์ที่นี่ทุกไลฟ์สไตล์ที่นี่ที่โรบินสันนะครับไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ครับผม
ทีมตัว
ลูกค้ายิ้มใหญ่แก้มปีเลย
ลูกค้ายืนลูกค้ายืนซอยเท้าได้ลูกค้ายืนซอยเท้าแล้วนะคะ
ลูกค้าชอบมาก ก็
ที่นี่
อย่างแรกเลยนะครับก็อยากจะฝากโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์กับทุกคนอีกรอบนึงนะอันนี้แบบอย่างเป็นทางการนะสำหรับงานวันนี้นะครับผมแล้วก็ผมเพิ่งมีเพลงปล่อยไปเมื่อ ประมาณโอ้เดือนกว่าแล้วครับนานแล้วก็ ฝากไปดู MV ดูอะไรได้นะครับที่ช่อง Billkin Entertainment นะครับแล้วก็ เราเจอกับ อะไรใหม่ๆอีกเร็วๆนี้แล้วกันครับ
ค่ะ
ครับ
ติดตามได้กับบิวกิ้นค่ะ
ขอบคุณครับ
พีพีล่ะคะ
ก็ฝากซิงเกิลที่เพิ่งร้องไปเมื่อกี้แล้วกันนะครับผม Fireboy นะครับก็ดู MV กันได้แล้วแล้วก็ไปฟังกันด้วยที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับและสุดท้ายนะครับฝากนี่ด้วยนะครับผมโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือกับบิวกิ้นและพีพีค่ะ เดี๋ยวเรา The New Landmark Beside You นะคะที่จะเติมเต็มความสุข ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อปที่